เพื่อนๆเคยต้องทำงานกับคนที่ตัวเองไม่ชอบปะ วันนี้ ผมกะว่าแม่ง ผมจะมาปิดช็อตเด็ด แล้วมันจะเป็นการเริ่มต้น ที่ใหม่แล้วกันนะอย่าอารัมภบทมาก <laughs> เชื่อปะ แม่งเหวี่ยงผมกลับมาโจทย์เดิมตรงที่ว่า ผมจะจัดการหนี ผมจะไปต่อกับมันยังไงถ้าผมหนีผมก็แม่งปิดจ็อบเนี่ยไม่ได้ เชื่อไหมเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในที่ทำงานแล้วแม่งพอผมไปเห็นบุคลากรในการทำงานโอ้โหเฮีย เหมือนผมตอนนี้ผมกำลังจะไปทำในสิ่งที่หรือจะทำในสิ่งที่มันกำลังจะขึ้น ผมกำลังมาที่เนี่ยง่ายๆเลย มันไม่ได้มีค่าตอบแทนที่ โดดเด่นหรืออะไรแต่ผมอะมองเรื่องของ connection ที่โดดเด่น วันหนึ่งข้างหน้าถ้าหากว่า ทาง connection นี้ของผมอ่ะเขาไปต่อดีแล้วก็ได้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ เติมเต็ม connection ได้ ในจุดเริ่มต้นผมจะรู้สึกดี ผมก็เลย เอาวะ เอาก็เลยมานั่นแหละ พอมา แม่งแบบ เฮีย เท่ากันเลย มีค่าเท่ากัน เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะที่ไปปิดแมตช์โอกาสที่ปิดแมตช์ที่บอกว่าจะไปปิด งานเก่าอ่ะ แม่งก็เท่ากันอีกมานี้แม่งก็ยังเท่ากันอีกโอ้กูจะบ้าตาย และเนี้ย ถ้าหากว่า ออกตัวว่าไม่ทำนะ เป็นลูกหมาเลยเพราะอะไรรู้ปะ มันจะกลายว่าผมแม่งต้องกลับมาแก้โจทย์นี้ใหม่อีกในวันข้างหน้า ซึ่งแบบ เราจะก้าวข้ามมันยังไง เพื่อนๆมี ความเห็นยังไงก็ ใช่ป่าวะฝั่งนี้เนาะที่ใต้คอมเมนต์ด้วย กู บดีฮีเลย